สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนสำหรับคลิปนี้สาวเจอสิพามาโหดผักเด้อค่ะเด้อเบิงโอ้ยเขา เงาเตบเสบ เบิงผัก หาเนี่ย โอ้ยฝ่าเอ้ยฝนเอ้ยคือบ่ตกเนี่ย แห้งแรงอีดี เบิงเขา เอ้ย สงสัยสิเป็น ประวัติศาสตร์จากยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมา ยี่สิบกว่าปีถึงสามสิบกว่าปี ที่บ้านหัวหน้าแรงจนมา เขา คนแน่สิบกว่าไร่ได้ สี่ถุงได้สามถุงเลยสิ ได้แก่ถุงปุ๋ยเกี่ยวเอา สิไปหดผักพาไปชมบรรยากาศ ทงไห้ทงหน้าแรงแรงเขียวเขียวผสมแรงเด้อค่ะพี่น้อง เอา คือบ่ถือขวดน้ำขวดยามาเนี่ยโอ้ย มีอยู่ดอกขวดน้ำขวดหนึ่งเอามาไว้ข้างหน้าอยู่
บ่ตายง่ายๆดอกเขานี่
เขาบ่ตายง่ายๆดอกแต่ว่า โอ้ย สุปีซ้ำนี่นะ กบเขียดห้องแล้วน้ำงานไห้งานหน้าเขียดดีหน้าห้องแอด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 อัดอัดอัดแล้ว ใส่ปีนี้บ่เห็นมี เดี๋ยวไปทางใดกระแตนี่ แดงจึงคืง บองที่เขียวๆกับบองซุ่ม พ่อซุ่มๆแน่ๆน้อยน้ำหมอกน้ำหมอกน้ำหมาก บองแดงๆไต่ห่มใหม่แห้งแต่นี่ เพราะว่าหากต้นไม้ใหญ่มันอันนี้เนาะ มันดูดน้ำเบิด ก็มัน เห็นบ่ ขนาดผลสิมาวันที่ยี่สิบไงมาสองสามมีดหายมีดจอด เฮ้ย ยัง
ยังว่าคือกลมลุยๆเด้อ
หูกับปู
ปูนั่น
ปูหูปูเลิกคันถือโค้นนี่ก็ออกจากหูเลยว่ะ ที่ได้ก้นปูบ่ล่ะชมมันแหลงปัน แต่กับปูยังตายเบิด เบิ่ง นั่น นั่นท้องปู อ่อนขี้เมฆเป็นตาส่งกับบ่ส่ง น้ำในโอ่งก็สิบ่ยั่งวะ ว่าถ้าฝนใหม่ ตกมาใส่ไปเบิ่งว่าสิยั่งเหลืออีหยังที่สิพ่อให้ได้โหดแน่ บักแตงโมหน่วยหนึ่งสุกละวะ หญ้าน่ะงามอยู่แล้วแหละ นี่เด้อยายบวยเขาหน้าเจ้า นี่ ปีนี้ หญ้าหลายคัก การได้ตัดฝนตกมาใส่โอ้สุดยอดอู้ฝุ่น คอหอก โอ้ทางผุนกับมุมผุนก็ ใหม่ล่ะ เด็กจึงคือถ้าผูกกัน ตาย เกิดบ่บักอื้อ ฮะ
เกิดอยู่ครับ
ฮะ โว้ย เนี่ย ได้เบิด
โอ้ยข้าวโพด จะได้กินบ่วะ
โทษโทษโทษโอ้ย แดง ขันสิมาขันมานี่แน่กะ
เบิ่งเอา
แดดแห้งเหลือเกิน ไม่หยัง
มันร้อน
อืม
แดดมันร้อนใบ ไหม้ นี่จักหน่อยใบเหลืองไหม้
ไผ่ตูดีกะนี่ล่ะเห็นบ่ไผ่ตูดีเบาซึ่งนี่พ่อได้ใส่แกงแล้วได้พี่น้องนี่ เออ หันมาหน้าแน่กะฮ้อนซะเหลือเกิน ต้นกระ
กวางตุ้งตายเบิดเกิดขึ้นมา
ต้นกระเจี๊ยบ
นั่นแหละมีสี่อันส่ำนั้นล่ะหม้องสิได้กิน
โหระพา พ่ออันนี้ล่ะเบิ่งที่ล่ะพี่น้อง แดดห่อนหลายมันเหลือง โอ้ย ใบมันเหลือง สีงามอยู่ดอกคันอันนี้ น้ำมะโหด ตัวกำลังออกดอก
อืมแก่แล้วเลย
อุ้ย ผักกาดผักอันนี้ใต้เบิด ฮะ
แก่แล้วแหละสีแตกแล้ว
นะ
แต่บ่รู้ว่าสีแดงหรือบ่แดง
ทั่วนางกำลังอันนี้ กำลังสิออกดอกบ่แม่นบ่ แม่นบ่
ทั่วนะ
อืม
ครับ
นี่คือลาเขา ฝนตกมาพ่อได้ใส่ปุ๋ยหลอบแหลกแล้ว ไปเก็บผักกระเสเกะไปนี่ไง ไปเกะ สุกแล้วแหละนี่เครือมันตายละ โอ้สุกอีหลี น้อยบ่ใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ย เอาเบิ่งว่ามันสีแดงบ่ ปลูกหยังจังสิได้กิน สิได้กินบ่ล่ะ กิน เว้าถึงคลิปว่าสิไปตัดแว่นเนาะค่ะพี่น้อง บางคนก็ ย่านสาวเจ้ยเบาหวานขึ้นตาจังสิ มันก็สิเป็นเบาหวานขึ้นตานั่นแหละพี่น้องแต่ว่า จักมันสิสั้นหรือมันสิยาวแต่ว่าสาวเจ้ยว่ามันยาวเพราะว่าต้องแนมแนมระยะไกลจังสิเห็น แนมระยะไกลมันมั่ว หลังจากที่ลบมา จากที่ว่าไป ว่าสิตัดแว่น สงสัย น้ำตาลสาวเจ้ยสิลดแห้ง มื้อเช้าเจาะ เจาะตั้งแต่หกโมงเช้าเนาะค่ะเนาะบ่ได้กินอิหยังก็งดอาหารตั้งแต่ตอนกลางคืนก็มาเจาะทั้งเช้า มื้อเช้าเหลือร้อยสามสิบห้าค่ะพี่น้อง ปัดทีนี้ก็กินข้าวเช้าแล้วก็ว่าสิไปวัดสายตาสิไปตัดแว่น ลบมา หิวข้าวจนสั่นเหือแตกเหือแตนคือสิลดแห้ง คือน้ำตาลสิลดอย่างคักเพราะว่าสาวเจ้ยควบคุมอาหารบักอย่างอันนี้เลย งดพวกน้ำตาล งดน้ำตาลเลย ปัดทีนี้สงสัยสิ น้ำตาลมันลดแห้ง ก็ว่าพอดีได้กินน้ำ เฮบูบอย จักหน่อยสักสองอมไข่แน่แล้วก็กินข้าวไป ก็ไข่แน่เนาะค่ะพี่น้อง ก็จังคอยฝืน สงสัยสิลดอย่างคักเลยแหละเดี๋ยวถ้าเบิ่งถ้าฟังผลมืออื่นว่าสิลด หน่อยหรือลดหลายถ้าไปเจาะน้ำหมอ แต่ว่าที่เจาะเองนั่น ทั้งเสา ร้อยสามสิบห้า ก็เดี๋ยวต้องไปถามหมอเบิ่งก่อน เขา สิให้เฮ็ดจังได ได้ตัดแว่นหรือว่าเสียนี่ เขาว่ามีหอดยิ่งพุ่นใดเพิ่น ได้ยินเขาว่า
ยิ่งหนังสติ๊กนะ
ยิ่งนัสติก บอ ยิ่งอีหยังดอก
ยิ่งตาคนนี่นะ
อืมเขาเอาอีหยังหรอก
เขาบอดเท่านั้นเนาะเขา
บ่เฮาอาจสิบ่ขอนี่บ่ขอยิงเฮาอาจสิตัดแว่นตาหรือว่าเสียนี่ ตัดแว่นตาสองเลนเขาว่า
ตัดเว้นนั่นนะ
อืม ลูกพี่บ้านนี่ถือแดดแห้งก็บ่ได้ อือ เอ้ย ยังว่าถ้าได้นี่ซื่อๆดอกพี่น้องปรับตัวไปเรื่อยๆ อยู่กับมันให้ได้ ยังสิได้กิน ป่าฝนกับบ่มี น้ำกับบ่มี อันแม่นจังซูปี้ได้ ใส่หลอก ใส่กระปู โอ้ย ปีนี้ มีจอด ถ้าผลมือได้กันมือนั่น ขาเลาะขาลอง ฝนกับบ่ตกคนกับห่อเหี่ยว ผักกับห่อเหี่ยวข้าวน้ำสามป้ากับห่อเหี่ยวพี่น้องเอ้ย ดู หญ้าคืองามเอาเถอะ ให้โศกให้งาม อุ้ย ซับเสียมกับบ่ลง หยางห่ำดี ไปไปเฮือนลูกสิถามหา เหลือโรงเรียนมาบ่เห็นนำหาอีก หาแน่ติล่ะ ทางามแล้วเนาะ <laughs> แบกบักแตงโง่หน่วยหนึ่งกลับ งามๆเด้อ ถึกน้ำก็สิมีแห้งแหน่จักหน่อย
กระเจียวแดง
เราก็เจียวขาว ก็แตกอัน นี่ว่ามีเงา
คือบ่แยกออกแยกออก
บ่ได้แยกแล้วไปแยกจะได้เราเฮ็ดไว้ซ้ำนี่ สลัดเราสิว่า บ่ได้เก็บสามปีนี้บ่ได้มาเก็บ อุ้ยยางโจกกระแทพังเลย <laughs> ไปไปเฮือนค่ะพี่น้อง เก็บตกนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งผักเบิ่งหญ้า สิคือสิได้กินพอ ห้ามทามันแห้งแล้งซะเหลือเกินพูดแลมาล่ะข้างหลัง <laughs> แลซุมือซุมือแต่บ่ตกบ่เข้าใจ ปีนี้เป็นหยัง เห็นตาโดยก็ยายจะไปกาแล้วแซวกันอยู่ <laughs> แต่กูได้เป็นแม่แหลงพ่อแหลง <laughs> ต้นมะขั้นกุ่น ต้นมะคะนิ่ง โอ้เขานั่งเล่นลานค่ะโอ้มีพัดลม หน่อย ยี่ <laughs> ยี่ยี่ แล้วเดี๋ยวไปใส่มากินหมักแตงโมก่อนข่อยขนมา
หืม
เฮ้อไปหยัง
แดดจะบ่แตงโมบ่ได้หรือ
ไปหนัง
มันฮ้อน
นี่เห็นบอนี่ข่อย
กินของเย็นบ่ได้
ข่อยค้นมาบักแตงโมข่อยสิไปส่งตลาดไทย
กินของเย็นบ่ได้
บ่เย็น
เอ้
แตงโมห่อนตากแดดมา
โอ้กินของฮ้อนบ่ได้ก็ซั่น
<laughs>
ถึงแดดนะมันฮ้อน
มื้อนี้สิบ่พนันกันกับอาหมอหน่อยดอก ย่านแพ้อาหมอหน่อย
แต่หมอน้อยแต่เมื่อวาน
เออ เจ้าเสียบ่ต่าง
ไอ้
ต่างกับว่า
สตางค์เอาหมดมือเลยสตางค์ จะไปให้
<laughs> ลืมแล้ว
เออ
ลบมาก่อนจะคอยเอา
แต่สตางค์เอาหมดมือมาเล่นก็ได้บ่เป็นหยัง
อะไรล่ะ ไอ้น้อ ไปติล่ะไปสวน <laughs> อุ้ย จะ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 พากไว้ใบสีหยัง
ใบสีโอ้สีอันนี้โอ้ใบใหญ่คือจะเดือดร้อน
ใบใหญ่บ่มีมีแต่ใบหน่อย
บ่มีสตางค์บ่มีซื้อของมีตังใบใหญ่ ตังใบใหญ่ก็มาซื้อของ
โอ้ยบ่มีดอกกระชนะไปซะ <laughs>
บ้านเราคุ้มจกอยู่
พุ่มจกจะได้บ่มีมีแต่หายใบยี่สิบ ไปล่ะไปเกลือหมู อืม บักแตงโมตัวนี้สีแดงคือบ่
พรึบ
โอ้ย จะแม่นสิผ่าครึ่งกับบ่ผ่า
นี่เนี่ยคือหลุดปุหลุดไปสั่น
มันจะได้ล่ะ
แทนแทนแทนภาพปู
โอ้ย
พอ
มีดหลายคักเนาะ
สุดยอดเลยลูกหลานเต็มเลย เอาซิมมึง
ซิมเบิ่ง เจ้าซิมเบิ่ง
เอา
ข้างในปาดบ่เข้า
อืม
ซิม ปาดบักแตงโม ผ่าซิมนี่เถิดผ่าสิหูรสชาติ
อืม
หวานบ่ หวาน
พอกินได้อยู่ครับ บ่เลวร้ายเกินไป
<laughs> ธรรมศาสตร์
ผสม
หน่อยถึกใจ
ผสมแต่กับบ่หวาน
เออ
คัก
จ้าง
กินได้อยู่พี่น้อง
อืม แต่มีหน่วยเดียว ไปหาอีพ่อกับอีแม่ซีเบิ่ง ไปเสิร์ฟ ให้อีพ่อกับอีแม่ซีเบิ่งผ่านบ่ อุ้ยอย่าเศร้าดังเขาสิได้ยิน ปาก เอือแล้วว่ะ พามพามพาม ซีมเบิงเบิงบักแตงโมผ่านบ่
มาพี่มาพี่
เร็วเร็ว มาซีมบักแตงโมเบิงผ่านบ่นี่เชียไปส่งตลาดไทย
มาสิบักแตงโมบัง
โอ้นี่แหละบางเขาสิเปิดร้านขายของ
มาจะมาจะบริการพัดลมให้
หนูขึง โอ้
แม่นอีหยังมาหั่นซองมาคือเห็นอ้าปากใส่อันหน้าพัดลมอยู่
บ่ว่าสิปิดพอดีมาเลย
อืม
เลยสิบริการ
ซีมซีมซีม ซีมเบิงหวานบ่
โอ้
นั่นแหละ
มามา
เห็นบ่ปลูกบักแตงโมได้กินคือกันเออ
นี่นะ นั่นเด้
อุ้ยใบใหม่หล่นอหย่าง
ใกล้เด้
ยังบ่ทันเลิกก็หยัง
บ่พอจะได้กินบ่ล่ะนี่
โอ้ได้กิน
เวลาของผู้ใดมา
ของเจ้าของนี่แหล้วซีมเบิงหวานบ่
เยี่ยม
ตี
อืมมันมีจังหน่วย
อี มีหน่วยเดียว
ลากของเขามา
ซีมเบิงเบิงมีหน่วยเดียว
ไอ้เบิ่ง
อืมเย็นบ่
มันสูนแดด
มาสูนแดดว่ะ
หุ่นเอาไปเป่าหุ่นแหม่เออ
เบิงเบิงมันสิเย็นโอ้มันสิหวานบ่ตาทอง เป็นจังได
มานั่งนั่ง
หวานนอนเจี๊ยบ <laughs> ก็มันมีหน่วยเดียวนี่แหละมันก็เลยนี่ อืม
หวาน
เจียวเจียว
เจ้าเจ้า
อืม
ปลูกอีกเด้อ
เออ
เรียกมาเอามาขายมันก็ได้
บ่อุ้ยบ่มีหนาม แห้งแล้งบางเขาปลูกกันนั่นของมันสูบ
นั่งไปนั่ง นั่ง
มันสูบนั่นเด้ ที่อันผู้ใหญ่เพิ่นปลูกอะนะ แต่เขากินเบิดล่ะ เขาปลูกซุปพอดี หวานหวานสรุปหวานหวานเนาะจำนี่แหละค่ะ มาจบคลิปนำนางเอกพระเอก <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สู้เยี่ยม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ้า
คลิปเก็บตกนิดๆหน่อยๆ
โอ้โห
หยัง
ฟ้ามืด
จับปาก เออเขาบอกให้ทวง
เดี๋ยวมาต่อ ต่อมันจะต่อไผ่มาแต่มัน
เรียนเลิกมาแล้ว
จะกินหยังดอก
ซีมบักแตงโมที่อันนี้ไว้ หวานบอบักแตงโมหน่วยเดียวที่ใกล้ใส่ขวดไว้นั่นแหละ เม็ดหลายในหลายเนาะ รอเนาะนักเรียน
แล้วก่อนเขาชิมก่อน
หวานบอถามจริงหวานแน่บอจักหน่อย
ขอชิมก่อน
พอละแหละซ้ำนี่แหละ
อร่อย